การให้ลูกค้าเห็นถึงความแตกต่างต้องใช้มีด
ใช้มีดนะคะ
หนูค่ะพี่ต้องการมีด
มีดนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ
ค่ะเดี๋ยวเอจะผ่านะคะเอามีดเอามีดให้พี่หน่อยได้ไหมคะหนูพี่เอามีดมาทะค่ะพี่เอามีดค่ะค่ะอ๋อนะคะตัวนี้จะมีช็อกโกแลตชิพอยู่ข้างในนะคะจะเป็นเนื้อช็อกโกแลตแต่ถ้าเกิดลูกค้าจะเป็น butter ก็ได้นะแต่เอ๋จะชอบทำ butter นะ butter มันจะอร่อยแต่ถ้าเกิดลูกค้าชอบช็อกโกแลตก็ทำช็อกโกแลตนะคะ
มีดมาแล้วค่ะ มีดมาแล้ว
ค่ะอันนี้ก็เป็นมีดของเราเหมือนกันนะคะอ่าเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
เดี๋ยวระวัง นุ่มค่ะ นุ่ม นุ่มจริงๆค่ะ ดูสีร้อน
นะคะ
อื้อหือ
นะคะ นะคะก็คือเราต้องการให้ลูกค้าเห็นว่าไม่ว่าใครก็ทำได้นะคะคุณจะประสบความสำเร็จเลยและต่อไปคุณจะกล้าที่จะแบบทำอะไรให้คนทานได้นะค่ะนะคะอันนี้ง่ายมากๆนะคะ
แน่นอนค่ะ ทุกท่านที่นี่เดี๋ยวได้รับประทานแน่นอนนะคะมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ด้านนู้นมีแล้วนะคะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวชิมต่อค่ะ
เป็นไข่เจียวใช่ไหมคะ อ๋อ น้ำผัดซีอิ๊ว
ค่ะ ค่ะลองลองเป็นเส้นค่ะลองเป็นเส้น
อ๋อไข่เจียวไปเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ว่าเราต้องการให้ลูกค้าเห็นว่าหลังจากที่เราผัดนานแล้วอ่ะเส้นก็ยังนุ่มอยู่
นุ่มไหมคะ ด้านหน้า
ทำไมเราถึงไม่ให้ลูกค้าทานร้อนๆร้อนเพราะว่ากินยากด้วย <laughs> นะมันจะกินยากแล้วก็ข้อสำคัญคือหนึ่งมันจะยังคงนุ่มอยู่ต่อให้อาหารนั้นเย็นแล้วนะต่อคุณจะวางไว้ให้มันเย็นแล้วนะคะหรือว่าอะไรมันก็จะยังจะนุ่มอยู่รสชาติของอาหารไม่เปลี่ยนแปลงโดยที่เราไม่ต้องเติมอะไรเลยพริกน้ำส้มน้ำปลาน้ำตาลเก็บมันไว้ค่ะ
ไม่ต้องเติมอะไรเลย เป็นรสชาติแท้ๆ
นะคะ ใช่เอารสชาติของอาหารนะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะใส่พริกใส่ผัดใส่เผ็ดอะไรก็เรื่องของเราใส่ลงไปแต่ว่าที่เราสอนลูกค้าคือไม่ใส่อะไรเลยนะแต่รสชาติอร่อยรสชาติออกมาดีแล้วเราลองถามตัวเองว่าเราจะเลือกใส่อะไรอีกไหมนะไม่ต้องใส่แล้วนะคะขนาดกระทะมันทำออกมานะคะแล้วรสชาติของอาหารบอกเลยผัดซีอิ๊วเนี่ยคุณผัดวันนี้อีกสามวันน่ะทานได้อยู่เลย
อร่อยไหมคะ
นะคะมันมันมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะไม่เสียง่ายอ่ะเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันมันไม่ได้ใส่อะไรเลยมันจะเสียยากมากๆนะคะ
อืม นะคะ
ค่ะ
โอเค
อ่าอันนี้เป็นเค้ก
วันนี้ เราได้
ค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราทวนเมนูกันนิดนึง เราทานอะไรกันไปบ้างแล้วคะเนี่ย ปลานึ่งทานหรือยังคะ
อ่า
ผัดซีอิ๊ว
กุ้งอบวุ้นเส้นไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียว และนี่กำลังทานอันนี้ผัดซีอิ๊วกุ้งอบวุ้นเส้นไข่เจียว
อ่า
ผัดซีอิ๊วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รอปลาอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเค
อ่าค่ะ
ไง อร่อยไหมคะ ขอเสียงดังๆหน่อย ซื้อไหมหม้อ ที่บ้านมีหรือยัง
<laughs>
อ่ามีมีมี smart cooker เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ นะคะค่ะนะคะ
อีกครั้งค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่เอ๋มากๆนะคะที่มาให้คำแนะนำเป็นในการปรุงอาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบไร้สาร
ค่ะ
เพื่อสุขภาพด้วยเครื่องครัว
ใช่
Buffalo ของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ทุกท่านที่อยู่ชม
ค่ะ
You Can Do Station อยู่ด้วย
ค่ะ
นะคะ วันนี้ขอขอบขอบคุณพี่เอ๋มากๆค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน ฝากไว้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้ค่ะอย่าลืมนะคะ มีการบรรยายค่ะเรื่องอาหารเสริมจำเป็นอย่างไรนะคะ โดยเภสัชกรนิตินะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหารระดับประเทศค่ะ พร้อม โอ พี พี ด้วยพรุ่งนี้ มาร่วมกันได้ค่ะ และช่วงนี้นะคะ ขอเวลาให้กับพวกเรา
ค่ะ
มาทานเค้กทานกุ้งอบวุ้นเส้นกันดีกว่านะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทานข้าวค่ะ ทานข้าว
ค่ะ
เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวนั่งรอนะคะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
<laughs>
นำไปให้ที่เก้าอี้นะคะ
สงสัย ค่ะ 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 ไม่ค่ะพวกนี้มันจะล้างตรงนี้ค่ะเอาที่นี้ค่ะนี่ค่ะข้างบนฝา นี่ค่ะเอาตัวนี้ออกเปลือก